หนึ่งในผ้าทอไทยที่ว่าสวยมากๆ นั่นก็คือผ้าไหมนะคะ วันนี้ก็เลยเอาผ้าไหมมานำเสนอให้กับคุณคุณค่ะ เป็นผ้าไหมชุดที่ สิบสี่ แล้วนะคะ มาถึงชุดที่ สิบสี่ แล้ว การตอบรับก็ดีเหมือนเคยค่ะ ลงชุดไหนลูกค้าก็สอบถามมานะคะอ่ะเรามาทำความรู้จักกับผ้าไหมดีกว่า ซึ่งจริงๆคุณก็รู้จักอยู่แล้วเนาะ ผ้าไหมรุ่นที่เราเอามานำเสนอนะคะ เป็นผ้าไหมที่ผ้ามีความเงาวาวนะคะ ลักษณะของผ้าไหมต้องบอกว่าผ้าไหมแท้ๆเนี่ยผ้าก็จะมีความเงาวาว แต่ไม่ได้วาวมากขนาดเหมือนไหมเทียมเนี่ยมันจะมีเงาวาวมากกว่า ตัวนี้เงาวาวแล้วก็เล่นไฟสะท้อนไฟนะคะ ผ้ามีน้ำหนักเบานะคะ ต้องบอกว่าผ้าเขามีน้ำหนักเบา เพราะว่าถ้าหนาๆหนักๆนี่ไม่ใช่ไหมแล้วนะคะ ต่อให้เงาวาวยังไงก็นะ แล้วลายทออะไรเงี้ยก็จะสวยงามมากๆนะคะ ลายที่เอามาเนี่ยเป็นลายมัดหมี่นะคะ เป็นงานทอมือของชาวบ้านแท้ๆเลยนะคะ เรามีหลายลายเลย คุณก็เห็นอยู่ทุกครั้งที่เราเอามานะคะ ต้องบอกว่าลายเนี่ยก็จะมีลายละตัวสองตัวไม่ได้ซ้ำกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็น เห็นลาย เห็นความละเอียด เห็นความเงาของผ้าไหมคะ สวยงามมาก ลักษณะการตัดเย็บของเรานะคะ ก็จะตัดแบบป้ายเปิดหรือว่าป้ายพันนั่นเองนะคะ ก็คือเปิดแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเราก็ซับผ้ากาวไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเชือกผูกด้านในนะคะ ข้อดีของผ้าถุงป้ายเปิดอะค่ะ ก็คือว่า เวลาที่เราจะขยับปรับตะขอเนี่ยเราสามารถทำได้เลย อย่างเช่นตัวนี้อาจจะเป็นเอวสมมุตินะคะ เอวสามสิบสี่ เอวสามสิบสี่เนี่ยเราสามารถขยับออกได้ถึงสามสิบหกนะคะ แล้วของเราตัดมาเนี่ยเราเหลือพื้นที่ด้านในให้คุณเยอะเลยอ่าเราก็ขยับออกมาได้อีก มันยังมีพื้นที่ด้านในได้ สามสิบหก ตัดใส่ได้ สามสิบสอง ขยับเข้าได้ไหม โอ้ได้เลยนะคะ ก็จะเหลือพื้นที่ด้านในเยอะขึ้น เห็นไหมคะ เนี่ยข้อดีของการใส่ผ้าถุงที่เป็นป้ายเปิดนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปิดจะโป๊ะ กลัวว่าใส่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดเพราะว่าเขามีเชือกให้คุณอยู่ที่ด้านใน เห็นไหมคะเนี่ย นี่ผ้าถุง ทีนี้เรามีไซส์ของเราหลายไซส์เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เอวเราจะเริ่มที่เอวสามสิบนะคะ ใครที่เอวยี่สิบแปดนะคะ เอาเอวสามสิบไปปรับได้ ปรับเข้านี่ดีเลย เอวสามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามสิบแปดนะคะ ใครที่แบบว่าเอวสี่สิบก็อาจจะเอาเอวสามแปดไปขยายออกก็ได้เหมือนกันนะคะ ความยาวของผ้าถุงก็อยู่ที่สามสิบหกนิ้ว บางพื้นอาจจะถึงสามสิบเจ็ดนะคะ แต่แม่ค้าขอเขียนแบบกลางๆนะคะ มันสามสิบหกกว่าๆ สามสิบหกนิ้วเนาะ ลายก็อย่างที่บอกว่ามีลายละตัวเท่านั้น เพราะมันมันเป็นงานทอมือนะคะ ถ้าคุณชอบ คุณก็ดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้แล้วก็ทักมานะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เก็บไปทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สวยพร้อมใส่ค่ะคุณ คุณไม่ต้องเอาไป ให้ช่างตัดแล้วก็รออีกนานแสนนาน อันนี้คือเอาไปแล้วใส่ได้เลยสวยเลยนะคะ ยังไงดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะ แล้วทักมานะคะ ย้ำว่ามีลายละตัวเท่านั้นนะคะ แม่ค้าจะติด เบอร์ขนาดเอวไว้ที่ไว้ที่ภาพให้คุณได้เห็นนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ